สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่คลิปการสอนวิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องวันสำคัญของไทยค่ะ เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องประเพณีและก็วัฒนธรรมไทยนะคะ แล้วก็แบบฝึกหัดนะคะ kru-ame ได้ส่งไปให้ในทางไลน์แล้วนะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องวันสำคัญของไทยกันนะคะ เรามาดูกันสิคะว่าวันสำคัญวันสำคัญของไทยนั้นมีอะไรกันบ้างนะคะ วันสำคัญเป็นวันยังไงนะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ วันสำคัญก็หมายถึงวันที่มีเหตุการณ์สำคัญต่างๆที่เกิดขึ้น โดยที่รัฐบาลก็กำหนดให้มีพิธีการแล้วก็กิจกรรมต่างๆ รวมทั้งประกาศให้เป็นวันหยุดราชการ ไม่ต้องมาโรงเรียนใช่ไหมคะ เพื่อให้ประชาชนทุกคนได้ระลึกถึงความสำคัญ แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมในวันดังกล่าวด้วยความภาคภูมิใจค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีวันอะไรกันบ้าง อ่านะคะ วันหยุดราชการที่สำคัญก็จะมีหนึ่งที่เกี่ยวกับชาติและก็พระมหากษัตริย์นะคะ มีวันอะไรบ้างหนึ่งนะคะก็คือวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช แล้วก็เป็นวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์นะคะ ตรงกับวันที่หกเมษายนของทุกปีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ หรือเราเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นวันอะไรคะ อ่าเป็นวันจักรีนั่นเองนะคะ เป็นวันที่รัชกาลที่หนึ่งหรือว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์พระองค์แรกแห่งราชวงศ์จักรี แล้วก็สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นเป็นราชธานีนะคะ ค่ะ วันต่อไปนะคะ อ่านี่เป็นพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชค่ะ นะคะต่อไปวันรัฐธรรมนูญนะคะ วันรัฐธรรมนูญมีความสำคัญยังไงนะคะ วันรัฐธรรมนูญนั้นก็เป็นวันที่ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดนะคะ ได้พระราชทานพระธรรมได้พระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย หรือว่าตอนนั้นเรียกว่าราชอาณาจักรสยามนะคะ ให้แก่ประชาชนชาวไทยทุกคนในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ตรงกับวันที่ สิบ ธันวาคมของทุกปีนะคะ การที่พระองค์ท่านได้พระราชทานรัฐธรรมนูญขึ้นมา ก็ทำให้ประเทศไทยนะคะ เป็นยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ เราก็เปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ซึ่งก็หมายถึงการปกครองซึ่งพระหัตถ์พระมหากษัตริย์มีอำนาจสิทธิ์ขาดในการบริหารประเทศ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไทยของเรานะคะ ประเทศไทยของเรานั้นก็ได้เปลี่ยนแปลงมาเป็นระบอบประชาธิปไตย ซึ่งมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะคะ แล้วก็มี นี่ค่ะ เป็นตาพระราช เป็นตารัฐธรรมนูญนะคะ ถือเป็นกฎหมายสูงสุดที่ใช้ในการปกครองประเทศนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็มีสัญลักษณ์ก็คือเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ เป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อนุสาวรีย์นี้ก็จะตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ วันฉัตรมงคลนะคะ วันนี้จะเป็นวันประกอบพระราชพิธีฉลองในวันบรมราชาภิเษกเสวยราชสมบัตินะคะ ซึ่ง ตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนนะคะ ให้เป็นวัน ฉัตรมงคลของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะคะ ตรงกับวันที่สี่พฤษภาคมของทุกปีในวันนี้ประชาชนและก็หน่วยงานต่างๆ ก็จะประกอบพิธีทางศาสนา ถวายเป็นพระราชกุศล แล้วก็นำน้อมเกล้าถวายพระพรชัย รวมทั้งประดับธงชาติตามสถานที่ราชการ แล้วก็อาคารบ้านเรือนนะคะ วันฉัตรมงคลนั้นตรงกับวันที่สี่พฤษภาคมของทุกปีค่ะ นะคะ และก็วันที่สี่นะคะ วันสำคัญวันที่สี่ของชาติแล้วก็พระมหากษัตริย์ก็คือเป็นวันที่วันเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นวันชาติ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือวันพ่อแห่งชาติใช่แล้วค่ะ ก็ตรงกับวันที่ห้าธันวาคมของทุกปีนะคะ เป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ แล้วก็เป็นการเทิดพระเกียรติของพระองค์ที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจที่ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างมากมายต่อประเทศชาตินะคะ แล้วก็ประชาชนชาวไทยทุกคนก็เปรียบเสมือนพระองค์ท่านนั้นเป็นพ่อของแผ่นดินไทยเรานี่เองค่ะ ในวันนี้ก็จะมีการประกาศยกย่องบุคคลที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นพ่อดีเด่นประจำปีนะคะ แล้วก็วันสำคัญอีกวันหนึ่งที่ตรงกับวันที่ห้าธันวาคมก็คือวันชาตินะคะ ในวันนี้ก็จะมีการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลอง เฉลิมฉลอง เช่น การเดินขบวนพาเหรด การแสดงมหรสพต่างๆนะคะ ในวันนี้ก็มีความสำคัญสองวันด้วยกันนะคะ นั่นก็คือวัน พ่อแห่งชาติแล้วก็เป็นวันชาติด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะ หรือว่ารัชกาลที่เก้าของเรานี่เองค่ะ นะคะ แล้วก็วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระบรมพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แล้วก็เป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ วันแม่แห่งชาติเด็กๆก็จะจำได้ใช่ไหมคะ ก็จะตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปีนะคะ เป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เป็นพระบรมราช พระบรมราชินีนาถนะคะ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นแม่ของแผ่นดินนะคะ แล้วก็เป็นการเผยแพร่พระคุณของแม่ที่มีต่อครอบครัวสังคมแล้วก็ประเทศชาติในวันนี้นะคะ เราก็จะมีการประกาศยกย่องบุคคลที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นแม่ดีเด่นประจำปีด้วยนะคะ นี่ก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ นะคะแล้วก็วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระรเมพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะซึ่งก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมของทุกปีนะคะเป็นการเฉลิมพระเกียรติประชาชนชาวไทยก็ร่วมใจกันถวายพระพรชัยมงคลแล้วก็กิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ ตรงกับเดือนนี้พอดีเลยนะคะวันที่ ยี่สิบแปด ก็เป็นวันหยุดราชการ สมเด็จนี่ก็คือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ อ่านะคะ วันปิยมหาราชนะคะวันปิยมหาราชนั้นจะตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปีค่ะเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลกรพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่ห้าซึ่งพระองค์ท่านนั้นเป็นที่เคารพรักของราษฎรนะคะทรงมีพระมหากรุณาธิคุณทั้งในด้านการปกครองบ้านเมืองการปรับปรุงประเทศให้ทันสมัยแล้วก็นำพาประเทศให้รอดพ้นจากการตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตกนะคะประชาชนชาวไทยก็เลยถวายพระราชสมัญญานามว่าสมเด็จพระปิยมหาราชซึ่งก็หมายถึงพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนค่ะ นี่ก็คือรัชกาลที่ห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ นะคะทั้งหมดนี้นะคะเป็นวันสำคัญที่เด็กๆควรจะทราบนะคะในชั้นเรียนนี้นั่นก็คือชั้นเรียนประถมศึกษาปีที่สามนะคะเป็นวันสำคัญของชาติแล้วก็พระมหากษัตริย์นะคะซึ่งวันต่างๆเหล่านี้ก็จะมีความสำคัญนะคะเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์แล้วก็ความเป็นมาของชาติไทยนะคะตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่เก้าจนถึงรัชกาลปัจจุบันนะคะ เด็กๆก็ควรที่จะศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจเมื่อถึงวันสำคัญต่างๆเหล่านี้ก็จะได้ปฏิบัติตัวแล้วก็ทำตาม ประเพณีวัฒนธรรมได้อย่างถูกต้องนะคะต่อไปเป็นวันสำคัญที่เกี่ยวกับศาสนานะคะจะมีวันอะไรบ้างหนึ่งคือวันวิสาขบูชา วันวิสาขบูชานั้นนะคะจะตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่มีเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวกับพระพุทธเจ้านั่นก็คือเป็นวันประสูติตรัสรู้และก็ปรินิพพานนะคะเกิดในวันเดียวกันเลยค่ะแต่ว่าต่างปีกันเท่านั้นเองนะคะขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกคือวันวิสาขบูชานะคะ และในวันนี้นะคะ องค์การสหประชาชาติก็ให้เป็นวันสำคัญของโลกนะคะ เป็นวันไม่เฉพาะแค่วันสำคัญทางศาสนาพุทธของเราเท่านั้นนะคะ เป็นวันสำคัญของโลกเลยทีเดียว โดยให้เหตุผลสำคัญ สาม ประการด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงให้ความเมตตาต่อมนุษย์ด้วยการยกเลิกการแบ่งชนชั้นวรรณะ อืม ก็คือในสมัยก่อนนั้นนะคะ ใครที่จะบวชพระพุทธเจ้าก็อนุญาตให้บวชได้นะคะ ไม่มีการกำหนดชั้นชั้นวรรณะอะไรนะคะ สอง พระพุทธเจ้าทรงเป็นนักอนุรักษ์การสอนไม่ให้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต และ สาม พระพุทธเจ้าทรงเปิดโอกาสให้บุคคลที่นับถือศาสนาอื่น ศึกษาพิสูจน์ข้อเท็จจริงของพระพุทธศาสนาได้ โดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนมาทับนับถือนะคะ คือคนที่นับถือศาสนาอื่นก็สามารถมาศึกษาหลักธรรมคำสอนนะคะ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธก็ได้นะคะ นี่เป็นเหตุผล สาม ข้อใหญ่ๆเลยที่ทำให้องค์การสหประชาชาติยกให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญของโลกนะคะ ต่อไปวันมาฆบูชา เด็กๆอย่าจำสับสนนะคะ เมื่อสักครู่คือวันวิสาขบูชาก็คือวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก นี่คือวันมาฆบูชานะคะ ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสาม อ่า มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างในวันนี้ในอดีตก็คือ หนึ่ง พระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป พระสังฆ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนะคะ รูปค่ะ ไม่ใช่องค์นะคะ มาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย อืม นะคะ แล้วก็พระสงฆ์ทั้งหมดนั้นเป็นผู้ที่ได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้า อืม นะคะ สองข้อแล้วนะคะ มีความสำคัญที่เกิดขึ้นนะคะ สอง พระสงฆ์ทั้งหมดล้วนเป็นพระอรหันต์นะคะ ได้รับการบวชเรียนแล้ว พระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้บวชให้นะคะ แล้วก็เป็นพระอรหันต์นะ ต่อไป สี่ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งเป็นหลักธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธเจ้านะคะ ในวันนี้ก็มีโอวาทปาติโมกข์นะ เป็นหลักธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนานะคะ อันนี้เป็นภาพเหตุการณ์นะคะที่ไม่ใช่เหตุการณ์จริงนะคะ เป็นพระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ในวันมาฆบูชาค่ะ แล้วก็วันอาสาฬหบูชานะคะ เมื่อสักครู่คือวันมาฆบูชา ส่วนวันนี้ก็คือวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปด เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เพราะเป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น สาม ประการด้วยกันค่ะ หนึ่ง ทรงเป็นวันที่เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาเรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะคะ สอง เป็นวันที่มีพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนานั่นก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะ สาม เป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบองค์สามนั่นก็คือพระพุทธ พระธรรม และก็พระสงฆ์ อีกรอบนะคะ วันอาสาฬหบูชานะคะ ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปดนะคะ มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น สาม ประการด้วยกันก็คือ มี พระปฐมเทศนาที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงนะคะ ก็คือเป็นเทศนา เป็นธรรมเทศนาบทแรกเลยนั่นก็คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า นะคะ แล้วก็มีพระภิกษุรูปแรกก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะ แล้วก็มีพระรัตนตรัยครบองค์สามนั่นก็คือพระพุทธพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์ นะคะ สามข้อนี้เกิดขึ้นในวันเดียวกัน นั่นก็คือวันอาสาฬหบูชาค่ะ วันเข้าพรรษานะคะ เป็นวันที่พระสงฆ์จะต้องอยู่จำพรรษาตลอด สาม เดือน นะคะ ในช่วงฤดูฝนเริ่มตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดของทุกปี แล้วก็สิ้นสุดลงในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสิบเอ็ดนะคะ วันเข้าพรรษามีความสำคัญยังไง สำคัญอย่างนี้ค่ะ ก็คือว่า วันเข้าพรรษาเนี่ยจะอยู่ในช่วงฤดูฝน ซึ่งเป็นเวลาที่ชาวบ้านเนี่ยทำนา นะคะ การกำหนดให้พระสงฆ์หยุดการเดินทางไปเผยแพร่ศาสนาในสถานที่ต่างๆเนี่ย มันจะช่วยลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากการที่พระสงฆ์เนี่ยไปเหยียบย่ำต้นกล้าในนาข้าวได้นะคะ เพราะในอดีตนั้นนะคะ มีชาวนาค่ะไปร้องเรียนบอกว่าเนี่ยพระสงฆ์ทั้งหลายที่ออกไปเผยแพร่ศาสนาเนี่ยได้เหยียบย่ำทำให้ข้าวต้นกล้าที่ปลูกไว้เนี่ยเสียหายนะคะ ไปร้องเรียนกับพระพุทธเจ้านะคะ พระพุทธเจ้าก็เลยใช้วิธีว่าเอาอย่างนี้ละกัน ให้ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงฤดูฝน ให้พระสงฆ์เนี่ยหยุดการเดินทางก่อนนะคะ ก็เลยกำหนดให้มีวันเข้าพรรษาขึ้นในช่วงฤดูฝนนะคะ อ่าแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือเพื่อให้พระสงฆ์เนี่ยได้ศึกษาพระธรรมวินัย รวมถึงการเผยแพร่พระพุทธศาสนาให้แก่ประชาชนเมื่อถึงวันออกพรรษา เรียกได้ว่ามีการเตรียมตัวนะคะ ไม่ใช่ว่าหยุดอยู่เฉยๆนะคะ เด็กๆได้ศึกษาพระธรรมวินัยที่สำคัญ รวมถึงเตรียมการเผยแผ่ เผยแพร่พระพุทธศาสนาให้แก่ประชาชน พอหลังจากที่ออกพรรษาแล้วก็จะได้เดินทางไปเผยแพร่หลักธรรมคำสอนต่อไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญให้คนที่นับถือศาสนาพุทธหรือว่าพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนั้น ได้มีโอกาสกระทำความดีเพิ่มขึ้น เช่น รักษาศีล เจริญภาวนา ละเว้นอบายมุขต่างๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ในวันเข้าพรรษาบางคนก็จะ งดเหล้าเข้าพรรษาใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ มันก็ได้มีโอกาสกระทำความดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกประเพณีประเพณีที่สำคัญนะคะ ที่จะเกิดขึ้นเฉพาะใน วันเข้าพรรษา ก็คือประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา เป็นประเพณีที่พุทธศาสนิกชนนะคะ ก็จะนำเทียนเนี่ยไปถวายพระนะคะ เทียนนั้นก็จะประดับประดาตกแต่งให้สวยงาม เพื่อที่จะได้เอาเทียนนั้นน่ะ ไปใช้จุดบูชาพระรัตนตรัยในเทศกาลเข้าพรรษานั่นเองนะคะ ต่อไป นะคะ วันสำคัญที่เกี่ยวกับประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมนะคะ วันสงกรานต์เด็กๆทราบกันดีแล้วว่าวันสงกรานต์นะคะ ก็จะมีสามวันด้วยกัน นั่นก็คือวันที่ สิบสาม เมษายนเรียกว่าวันมหาสงกรานต์ สิบสี่ เมษายนเรียกว่าวันเนา และวันที่ สิบห้า เมษายนเรียกว่าวันเถลิงศก ก็หรือว่าเราเรียกอีกอย่างว่าเป็นวันเปลี่ยนศักราชใหม่ หรือว่าวันขึ้นปีใหม่ของไทย นะคะ วันสงกรานต์มีสามวันด้วยกันนะ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า ค่ะ วันสงกรานต์นี้จริงๆแล้วมีความสำคัญก็คือเป็นวันผู้สูงอายุแล้วก็วันครอบครัวค่ะ เป็นการที่เราจะได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่แล้วก็ญาติผู้ใหญ่ ในวันนี้นะคะ เราก็จะไปขอพรจากพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็เป็นขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิตนะคะ เป็นการสร้างความรักความผูกพันในครอบครัว แล้วก็ความสามัคคีในในสังคมนะคะ มีการร่วมกันทำบุญแล้วก็การละเล่นที่สนุกสนานรื่นเริง นี่คือประเพณีตั้งแต่ดั้งเดิมนะคะ การเล่นสาดน้ำกันรุนแรง การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้น ถือว่าทำให้ประเพณีนี้ ไม่ ไม่น่าจะ ต้องมีการปรับปรุงนะคะ นี่เป็นประเพณีที่ดีงามที่มีมาตั้งแต่โบราณนะคะ นั่นก็คือการรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้ใหญ่ในวันสงกรานต์ ค่ะ อีกพิธีหนึ่งนะคะ นั่นก็คือวันพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะคะ ก็จะกำหนดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนะคะ เพื่อระลึกถึงความสำคัญของเกษตรกรที่มีต่อสังคมไทย เป็นพิธีกรรมที่จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นการทำขวัญเมล็ดพืชพันธุ์ต่างๆ เช่นข้าวเปลือก ข้าวฟ่าง ข้าวโพด ถั่ว งา เพื่อให้เมล็ดพันธุ์นี้มีความสมบูรณ์ ให้ผลผลิตที่ดี แล้วก็เป็นการส่งเสริมขวัญกำลังใจให้แก่ชาวนา แล้วก็เกษตรกรไทย เอาดูวิธีการทำนะคะ ก็จะมีพระโค แล้วก็ อัญเชิญพระโคอะค่ะ ให้เลือกว่าเออจะฉันอะไร จะกินอะไรนะคะ ถ้าเด็กๆเคยเคยดูในภาพข่าวเหตุการณ์ต่างๆ ก็จะทราบได้นะคะ ทีนี้ทุกคนในสังคมไทยเนี่ยควรเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ เพื่อที่จะระลึกถึงระลึกถึงคุณค่าของวันสำคัญดังกล่าว แล้วก็ร่วมสืบทอดให้คงอยู่สืบไปนะคะ เอาล่ะ ทีนี้แบบทดสอบเพื่อที่จะประเมินผลนะคะว่ามีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยค่ะ อืม ดูซิจะทำได้กันไหมนะคะ อ้าว ข้อแรก ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับวันสำคัญของไทย เป็นวันที่ทุกคนหยุดทำงาน เป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น เป็นวันที่จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ หรือว่าเป็นวันหยุดของคณะรัฐบาล วันสำคัญของไทยนะคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ เป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าในอดีตนั้นมีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ อ่า ต่อไป วันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช แล้วก็เป็นวันที่ระลึกของมหาจักรีบรมราชวงศ์ มีความสำคัญอย่างไร มีกฎหมายใช้ครั้งแรก รัชกาลที่ห้าขึ้นครองราชย์ หรือว่ารัชกาลที่หนึ่งครองราชย์ หรือว่าเป็นวันสวรรคตของรัชกาลที่สอง อืม ข้อนี้ก็คือเป็นวันที่รัชกาลที่หนึ่งขึ้นครองราชย์นั่นเองค่ะ วันรัฐธรรมนูญมีความสำคัญอย่างไร มีกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ มีกฎหมายทั่วไปใช้ปกครองประเทศ เป็นวันสถาปนากรุงเทพมหานคร หรือว่าเป็นวันที่รัชกาลที่เจ็ดขึ้นครองราชย์ วันรัฐธรรมนูญ ใช่แล้วค่ะ มีกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ ตรงกับวันที่เท่าไหร่นะคะ เด็กๆ วันที่สิบธันวาคมของทุกปี ถูกต้องค่ะ เอาละ ข้อนี้เด็กๆน่าจะตอบกันได้ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปีมีความสำคัญอย่างไรคะ ข้อหนึ่ง เป็นวันชาติไทย ข้อสอง เป็นวันรัฐธรรมนูญ ข้อสาม เป็นวันปิยมหาราช และข้อสี่ เป็นวันครอบครัว ใช่แล้วค่ะ เป็นวันปิยมหาราชนั่นเองนะคะ ในวันนี้เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของรัชกาลที่ห้า ผู้ทรงเป็นที่เคารพรักของประชาชนชาวไทยค่ะ ห้า ข้อใดคือวันสำคัญของศาสนาทั้งหมดเลย ข้อหนึ่ง วันปิยะ ข้อและก็วันมาฆบูชา ข้อสอง วันฉัตรมงคล แล้วก็วันวิสาขบูชา ข้อสาม วันอาสาฬหบูชา แล้วก็วันเข้าพรรษา และข้อสี่ วันสงกรานต์ และก็วันรัฐธรรมนูญ ศาสนานะคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือวันอาสาฬหบูชา แล้วก็วันเข้าพรรษานี่เอง ต่อไปข้อหกค่ะ วันวิสาขบูชามีความสำคัญอย่างไรคะ ข้อหนึ่ง เป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์ ข้อสอง เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนา ข้อสาม เป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากเทวโลก หรือว่าข้อสี่ เป็นวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า วันวิสาขบูชาก็คือ ใช่แล้วค่ะ เป็นวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญ สาม ข้อด้วยกัน นั่นก็คือข้อสี่ ข้อเจ็ด วันอาสาฬหบูชามีความสำคัญคือ อ้าวใช่แล้วค่ะ เป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบองค์สามนั่นเอง ข้อแปด กิจกรรมที่เราควรปฏิบัติในวันสงกรานต์นะคะ หนึ่ง เวียนเทียนที่วัด สอง ถวายพวงมาลา สาม รดน้ำขอพรผู้ใหญ่ สี่ นำดอกมะลิไปไหว้แม่ วันสงกรานต์นะคะ ใช่แล้วค่ะ รดน้ำขอพรผู้ใหญ่ เก้า วันพระราชพิธีมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ หรือว่าวันพืชมงคลนะคะ จัดขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ในข้อใด ทำให้ชุมชนมีงานรื่นเริง ทำให้ชุมชนมีการพัฒนา ทำให้ชุมชนร่ำรวยมั่งคั่ง หรือว่าทำให้คนในชุมชนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน อืม ใช่แล้วค่ะ ทำให้ชุมชนมีงานรื่นเริงนะคะ เพราะเป็นวันที่จัดขึ้นเพื่อทำขวัญเมล็ดพืชพันธุ์ต่างๆ เพื่อให้เมล็ดพันธุ์มีความอุดมสมบูรณ์ให้ผลผลิตดี แล้วก็ส่งเสริมขวัญกำลังใจให้แก่เกษตรกรชาวไทยค่ะ ข้อสิบสุดท้ายนะคะ ในวันหยุดราชการเราทำยังไงคะ ไปเที่ยวต่างจังหวัด ไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้า เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้น หรือว่าไปดูภาพยนตร์กับครอบครัว จริงๆทุกข้อเด็กๆเคยทำหมดนะคะ แต่ว่าที่ถูกต้องก็คือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นนะคะ เอาละค่ะ ใครที่ตอบถูกหมดนะคะ ถือว่าเก่งมากเลยนะคะ เด็กๆอ่านทบทวนตาม kru-ame ได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ ถ้าหากว่าทำแล้วแล้วก็สงสัยขัดข้องยังไงนะคะ ให้เด็กๆนะคะ แจ้งกับครูประจำชั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแบบทดสอบเดี๋ยวครูส่งไปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปการสอนนะคะ เรื่องของวันสำคัญของไทยในครั้งนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครสงสัยยังไงก็สอบถามเข้ามากันได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ